จักโตก็สี่โต
เออสี่โต๊ะ
สบายดีตอนเช้าๆบ่ลุงเอ้ย
ได้ ป้าได้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
กี้กล้องมันคือมืดวะบัดนี้มันคือเฮ็ดแจ้งวะแต่กี้กล้องมันคือมืดวะ ตอนแลงๆตอนเช้าๆบ่มี นกนกหยังนี่แหลวบ่
แม่
อืม มาก็ลมลมบ่ลุงเอ้ย
เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
มื้อนี้มาแต่เช้า มาหายายบ่ลุงเอ้ย เป็นได้ยายคือว่าไปเข้าสโล
ได้ออกโลก
เมื่อย
เมื่อย เป็นเมื่อย เมื่อยนานหลายปี <laughs> เมื่อยคือว่าล่ะบ่ลุงเอ้ย เออเป็นสะว้อยสะว้อยไปเลือดจาง กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปเข้าสโลมหน่อย
วิทย์ไข่
เลยว่าฮะ
ไข่ทวิตนะไข่วะ
ทวินะไข้
ไข่เลือกกับเมื่อย
อ๋อไข้แล้วเป็นเมื่อยว่าซั่น
เมื่อยโอ้ยเมื่อยจะบ่อยากเข้าอุ้มแล้วเนาะ
แม่นแหละ ถึงว่าแม่แซ่บแซ่บก็สิไปบ่นั่นน่ะ
ไป
อืม ยายไปหาเห็ดไสยาย
ฮะ
จะไปหาเห็ดอยู่ไส
หาแถวเดินแหละ
อืม เห็ดอันเห็ดหยังก็ยายเห็ดเคยหยังก็
เฮ็ดดิน
เห็ดดิน หัวลมออกบ่ลุงเอ้ย
โอ้ลูกมะนาว
ไผก็เป็นหวัดเจ็บคอเออ
ไป เป็นเจ็บเจ็บเป็นไข่
แม่นแล้ว ไผก็จะกันนั้นโลดเดะ นี่จักสิเว้าหยังลืมเลย
เด็กน้อยมาลูกหลานมามา
โอ๊ยหนาวบ่ลุงเอ้ย
มาลูกเด็กมาบอย มาสบายดีป่ะลูกลูกหลาน
ขึ้นมาไวแซ่บก็มากินข้าวแล้วไปไวบ่ไปบ่
เอาลูก ก่อนจะไปอันพาแม่ไปเขาไปเขาน้ำเกลือไปเขาสโลม
มาเออแม่นแหละ
อืม
น้องว่าน้องเผาเที่ยงให้บ่ลุงเอ้ย ก็เลยว่า
น้องมันมาเผาเที่ยงหายมัน
เผื่อยายเผื่อยายสิได้อันนั้น
ไป
เผื่อยายสิมาก็เฮิงเติบบ่จักก็เฮิงเลยยายเนาะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงโอ๊ยกว่าอีก
โอ้ยกลัวลูกบ่ายแล้ว
ย่อได้บ่
เอาเท่าไหร่บ่ายแล้ว
บ่เป็นได้ทำ
โอ้ย
เฮาบ่นั่นนะ
มามาบ่ลุงเอ้ยมื้อนี้กินข้าวเช้า
อ๋ออ้าวสบายดีป้าลูกมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อป้าลูกเด้อแกงเห็ดเด้อนี่
เออ แกงเห็ดโอ้บ่ได้กินแต่เฮิงเลยแกง
อ่า ให้น้องมดเพิ่นลงมาเผาเที่ยงให้มันนี่สิพาแม่น้องมดไปอันเข่าสโลมก่อน
แม่น สบายดีป้าลุง
เป็นเมื่อยเป็นม้อยนี่ไผก็บ่อยากคอยสบาย
หนาวเป็นหนาวเลย
เขายังบ่ได้ฉีดยาแต่แต่หึงเลยเด้
ข้าวเก่าบ่หรือข้าวใหม่
เขาเก่าลูกอ่ะ
เออ
ผมทำไปฉีดเนี่ยได้สิบสองเขาไปฉีดห้าสอง
ยังบ่ได้กินข้าวใหม่เดะ
ฮะ
<laughs> แต่ว่ากินเบิดแล้วเดะนี่กินหลายเติบเลยข้าวใหม่นี่
เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าแล้วยังบ่ทันกินข้าวใหม่อยู่
เห็นหน้าแล้วยังบ่กินข้าวใหม่
เขาว่าง่าย นี่เจ็บไปโซ่ยังบ่กินข้าวใหม่ก็ยัง โอ้ปลาเยื่องแต่ละคืนกับบริยูด้วยกันนะ ทำไปเพิ่ง มันขึ้นแล้วจะถึงพอกันมา อืม ไปเรียกลุงพอมาลงลงไปเยี่ยมเนี้ย
ก็อยู่บ่
ลงมาเสร็จแล้วไอ้ไว้
บ่
ฮะ
ไปไปทัวร์มันก็อยู่อยู่บ่วะ
รู้แล้วอยู่ร้อย ถ้าเราเราเรากับเปล่าเปล่ายาอยู่เยี่ยมคันยาเบิด ไปต้นเราไปสิเขาบ่ได้เขาเอาอยู่ มาลูกหลานมา นั่งขันนะสวัสดีปะลูกนี่ลูกคนที่เขานั่ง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 เป็นไปขาผีเขาไว้เตะหน่อย
อืม
ดีลูก
อืมเตะตัวโกเก้ได้ผี นั่งลูกนั่งลูกสวัสดีปะลูกนี่ครับลูก
สวัสดีปะลุง
กินข้าวเช้าน้ำแสบน้อยเด้อแกงเห็ดนะ
กินอาหาร
เอาบุรุเขาเอาเขาปั้นนะ ดูห้าเยอะเลยนะ
กินอาหารนั่นนั่น
หายังเกียกก็พอเมื่อนะเมื่อเราไปงมหอยอีก
อาหารสลาม สลามเดินดงอยู่เด้อ
นี่ นี่
แซ่บบ่บามเช้านี่ หาเฮ็ดนี่
มา
ไม่ มาหอยผมตัวไปหา
มาแบบไปหาหาเฮ็ดหึ
อะไรแล้วก็สีอะไร
เฮ็ดหยัง
เป็นยุ่งเลย
อืม
มาทำแต่หกจีดอกบ่มองเดียวนะ
อืมเดี๋ยว
อืม มันดอกงาม
ไล่ออกไล่บ่อย แป๊บแป๊บแป๊บอะไรแบบหนึ่งก็ได้ช่องดอก
แกงเห็ดดินบ่ลงเลย
มันจะบ่ช่วงมันเนี่ย
พี่ดาวได้ที่จริงเป็นคนก็ตา บ่มา จนเพียงยาง
อืม
ว่านนี่เอาพอดเท่ามันเอาพอดทาน เด็ดชอบ
อืมเป็นสคูณนะ
เพราะว่ามันใหม่บ่สุด
จนแล้วมันดังหมดฮะ ตัวมันบ่สุดยังยังยังหืม
มันบ่สุดแล้วฮะพี่แล้วมันเป็นว่าแล้วบ่สุดน่ะ
ปาดตัว
อัดก่อน
แต่ว่ายังยังดำคึกเนี่ย
เบิ่งเต้าบ่เป็นไง
ผมมักดังนะ
เบิ่งเต้าบ่เป็นแล้วอัน ยังวะ เบิ่งเต้าบ่เป็นแล้วไปอัดเลยนะ อัดเลยมันโหลด
อ๋อ
บ่สุดดิ
ควนควนมันขาว
เออ
ควนมันขาวควนมันจากเบิดจนเป็นอ้ายจนทวนนะมันเป็นชุดอะไรอื่นนะ
อืม
มันจะมันจะบ่ควรมีควนเนาะ
โอ้ยคนยังอิ่วๆเลยแล้วเจ้ากุ้มๆอยู่
มันควรที่อยู่บ่ได้แล้วกันเนาะ มันกำลังเริ่มมัน
เหมือนกัน
เขาไปเบิ่งหูไพ่มัน ควนมันจะขึ้นค่อยๆแล้วเป็นอ้ายแบบแบบแบบ
อืมทำชุดไหน
อืม มันถึงจะอายไพ่เลย พอลงเตาอบต้มนะครับ ใช่ไหมเตาพีนะครับ เราดำหน้านะพอลงทีเดียวก็ได้หาซอฟ
อืม
พอจกขนาดซุปเบอร์ก็ได้แปดซอฟ
พอได้ดัง
อืม กินหรอกิน เหนียวนะเขาเนาะ
เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ติดมือด้วยเหรอ
อืม
เขาไอ้มันติดมือไอ้มันนั่งติดมือ
ไอ้มันเรายังที่ใหญ่อยู่เด้
อืม
<laughs> ยังที่ใหญ่อยู่
ห้าห้านี่เขาไม่ได้ติดมือเลย
หืม
เขาติดมือแล้ว มันเลยสีสี มันอีพอแม่สีไงคือกัน
พอน้ำมือจะเท่าลง
มุ้ยเถาเลยยัง
เนาะเป็นไรมันเท่าลงพอแล้วพอเท่าไปแห้งแล้ว อายุยางเขารักสี่เลยเด้
สี่สี่แล้วบ่
เออรักสี่ลูกเออ เริ่มไปอุ้มร้านนั่นแหละอืมบ้านนี่ก็
โอ้ยอุ้มลูกร้านไปเด้น้องเยี่ยมมันได้ผัวอยู่
เรียกงานกับพอก็ว่าง่ายก็เริ่มแล้ว เริ่มพักผ่อนลงมาจะได้ให้ลูกเห็ดต่อแล้วบ้านนี่ได้เอาร้านแล้ว
เอาได้เอาอันนี้แหละไอ้มอสเพชรนี่แหละบวยพอก็ได้
ให้เราลองเยี่ยมเหมือนกับไปเกาหลีฮะ
ตาย
เมื่อไปประเทศเกาหลี
มันเยี่ยมเลย อีหาหกปีไปได้แล้ว
หืม
อีหาหกปีไปได้แล้ว
เพิ่งกำลังเรียนภาษาอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
จากเรียนภาษาอยู่
อยู่ไทยอันไหน
แม่น
ไปเกาหลีป่ะ
แม่นสัก
น้องเยี่ยมไปเกาหลี
เดือนหนึ่ง กินแบบ เอาบ่เขา
นี่ ดอกงามมัน
ลองน้ำบ่ เรื่องลูกเขาเออ เลย
งาม
กินน้ำเลยเดี๋ยวผมขอนั่งกิน วัดเริ่มเป็นวัด
อืม
โอ้กินยา
เริ่มออกลงเอ้ย
โอ้กินยากันตลอดได้พอนะ เสียมน้อยจะมาไปหาหมอแล้วก็แม่ตอนนั้น
เล่นตองบ่เนี่ย
แม่แม่เดือนเดือนสิบสอง
ยา
อืม
เดือนสิบสองเก่าแล้วนะ หมดพ้นพอดี
มาแห้งสุดท้ายแบบเดียวกันเนาะแห้งดีแล้ว
อืมมันส่งถ่ายคนต้องส่งถ่าย ส่งถ่ายนี่ก็มันยังกินเฮ็ดเด้อ มันพ้นหมดตัวรู้บ่กินเฮ็ดเด้อมันบ่ถ่วงแล้ว
ปกตินั้น <coughs> ย่ามมันก็ย่ามเกี่ยวเขามัน
อืม
น้ำเม็ดบ่
แต่ว่ามันแล้วกว่าไปสิ
อืม
น้ำกับเขาบ่เนี่ย น้ำกับเขาบ่เนี่ย
อืม
เออ แต่พ่อแต่แม่เฮานี่ยังเกี่ยวเขาได้อันเดือนสิบสอง
ตะกี้มันมันเป็นเขาเขางานในลูกทางเฮาใส่คือมือแล้วมันกลายพันธุ์มามันอันนั้นเบิดอะ
อืม เพื่อ เพื่อตีเนาะมันยังว่าสิได้ปั่น
อืม
ได้ตีไผแล้วก็
พาดเอานั่นตะกี้เนาะ
อืม
ไปซอยกันเนาะร้านได้แล้วก็ไปซอยกัน
เออเห็ดหน้าซอยกันตะกี้นะ
เออ หาบใส่กระบุง
ไปเบิดบ้านบ่เลยไปซอยกัน
มาแล้วเพื่อนสองไปสองเพื่อนสามไปสาม
เออก็แบบไปไปเพื่อน
ธรรมชาติแบบ
เออ
เออ
ซอยกัน
ไปหุงซอยกันหนึ่งไฟแรกไปซอยคนนั้น
เออ เขาว่าเฮาแล้วนี่เขามาซอยเฮาทั้งร้านเขาพนัด
ผู้ร้านลายบุเขาลาย
เขาก็ไปหุงซอยเขาอีก
เออแล้วก็ประชุมเพื่อเพื่อนดี
เออก็แล้วเขาพนัดหุงไปส่วน
เออเขา แบบเขาไปซุกก่อนซุกก่อนเนาะไปซอยพนันก่อนแล้วซอยกัน
เออ อืม
เขาจะกองมือออกกองมือ
อืม อืม
กัน
ที่กองเขาแมนโทนท่านใหญ่ของหมูสุดเนี่ย
แต่ว่า อืม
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 แต่ว่าขาเป็ดขาไก่เขากินแล้ว